สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ด้วยนะคะ ก็มาต่อกันบน YouTube ค่ะว่ามันมีคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรบ้างนะคะ ในประเทศจีนเกี่ยวกับเรื่องเทียบท้าปฐพีนะคะ เพราะว่าที่ประเทศจีนก็ฉายจบไปแล้ว ส่วนในประเทศไทยนั้นนะคะ ก็ยังมีในส่วนของ พวกที่เป็น VIP นะคะ ท่านที่เป็น VIP ก็จะได้ดูจนจบไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่ไม่ได้เป็น VIP ของทาง VTV นะคะ ก็จะได้ดูแบบว่าทีละตอน 2 ตอนนะคะ เรื่อยๆ ก็ยังไม่จบนะคะ ส่วนท่านที่รอภาคไทยอยู่ก็เริ่มกันแล้วนะคะสำหรับภาคไทยค่ะ ก็ค่อยๆดูกันไปนะคะ <laughs> ส่วนสำหรับท่านที่รีบๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างหวานอย่างเงี้ยคือรอไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องดูรวดๆนะคะ รวดๆไปให้มันจบพร้อมๆกับทางจีนนะคะ แล้วก็เราจะได้ดูเรื่องอื่นกันต่อไปนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นแน่นอนว่าต้องมีกระแสแน่นอน แล้วก็ ข่าวดีก็คือไม่มีใครนะคะที่ตำหนินักแสดงเลยเอาจริงๆค่ะ ก็คือนักวิพากษ์วิจารณ์ทั้งละครแล้วก็ทั้งแม่จีนที่เป็นแฟนคลับต่างๆของละครจีนนะคะ ต่างก็พอจบแล้วเนี่ยเรื่องนี้จบก็ไม่ได้มีการตำหนิดารานักแสดงอะไรเลย แต่ว่าตำหนิบทละครค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ บทหนักก็ไปตกอยู่ที่ฝ่ายที่เขียนบทละครขึ้นมานั่นแหละค่ะ โดยเขามีการวิเคราะห์กันมาว่าอย่างนี้นะคะ ก็คือไอ้8ตอนแรกของเรื่องเนี่ยมันช่างดีมากๆเลยเป็นการเปิดตัวขึ้นมานะคะ เป็นฉากในยุทธภพที่มีความแบบ สดใสความเป็นเจียงหูที่สะดุดตามากๆเลย เพราะฉะนั้นคนติดแน่นอนตั้งแต่ 8 ตอนแรกนะคะ จากนั้นค่ะพอผ่านตอนที่ 10 ไปเนี่ยทุกอย่างช้าลงเรื่อยๆแล้วนะคะ นี่หวานไม่ได้พูดเองนะ อันนี้เป็นคำแบบว่ารวบรวมคำวิจารณ์มาจากนักวิจารณ์ที่เป็นนักรีวิวซีรีส์จากประเทศจีนด้วยนะคะ แล้วก็รวมทั้งประชาชนคนทั่วไปเหมือนพวกเราที่ติดตามชมซีรีส์จีนเรื่องนี้กันอยู่ค่ะ เขาก็ให้คะแนนโหวตกันมานะคะว่าบทน่ะมันมีปัญหาค่ะ แล้วก็ช่วงที่ดีที่สุดของซีรีส์คือ 8 ตอนแรกนะคะ <laughs> สำหรับคนจีนนะ แต่สำหรับหวานหวานชอบฉากสู้รบนะคะ ตอน 37 38 นู่นนะคะเอาละค่ะเอาอีกที คนจีนนะคะ เขาบอกว่าตอนที่ 8 ตอนแรกเป็นฉากของการเปิดตัวยุทธภพที่สะดุดตามากๆเลยนะคะ แล้วจากนั้นมันก็ช้าลงเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งพอถึงตอนที่ 10 นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นตอนสุดท้ายละของการที่เดินเรื่องที่มันมีจังหวะดีๆของทางยุทธภพค่ะ <laughs> เพราะว่ามันเหมือนกับการ คือช่วงแรกเขาเปรียบเสมือนการขับรถไฟไปช้าๆนะคะเพื่อที่จะได้มาบอกเล่าเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้จากนั้นดูอย่างใกล้ชิดค่ะพอ8ตอนแรกคือดีมากๆอธิบายพื้นหลังความสัมพันธ์ของตัวละครตัวเอกนะคะตัวละครหลักแล้วก็ตัวละครที่มาสนับสนุนให้ทุกคนเห็นลักษณะของตัวละครแต่ละตัวทันทีค่ะซึ่งกระตุ้นนะคะกระตุ้นความสนใจของผู้ชมได้อย่างทันทีเช่นเดียวกันส่วนตรงกลางเรื่องนั้นนะคะเขาตั้งชื่อให้เลยค่ะว่าชื่อยงโจเทียนเซี่ยนะคะโดยชาวเน็ตนะคะส่วนใหญ่ก็หมายถึงวิธีการที่มีการเรื่องวุ่นวายอยู่ที่ยงโจนั่นแหละค่ะก็คือจะได้เป็นซื่อจื่อไม้คนไหนจะได้เป็นนะคะเฟิงฉางองค์ชายใหญ่หรือว่าองค์ชายรองเฮยเฟิงซีหรือเฟิงหลานซีหรือว่าองค์ชายสามเฟิงจูค่ะก็แล้วก็พ่อก็ระหวาดระแวงมากๆเลยนะคะนั่นแหละค่ะเป็นเรื่องราวของครอบครัวของตระกูลเฟิงในยงโจนะคะเรียกได้ว่าช่วงกลางนี้เป็นช่วงของยงโจล้วนๆเลยนะคะซึ่งในระหว่างที่อยู่ยงโจนั้นก็มีแทรกเข้ามาสลับกันเล็กน้อยของเรื่องของต่วนหุนนะคะของอี้อูหยวนแล้วก็ยังมีเรื่องของหวงเฉาก็แทรกเข้ามาค่ะซึ่งก็ ไม่สามารถที่จะมาเบียดบังกิจการแล้วก็กิจกรรมของยงโจไปได้เท่าไหร่นะคะแต่คือเรียกได้ว่าแทรกเข้ามาเท่านั้นเองค่ะส่วนสำหรับยุทธภพนั้นนะคะเราก็จะไม่ได้เห็นอีกเลยในช่วงกลางเรื่องแล้วล่ะเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นยุทธภพเท่าไหร่นะคะจากนั้นค่ะมาช่วงของ10ตอนสุดท้ายนะคะเขาก็วิจารณ์กันไว้ว่าเป็นการขับรถไฟที่เป็นรถไฟด่วนแบบพิเศษเลยนะคะเพราะว่าทุกอย่างเร็วไปหมดค่ะก็ประมาณการนะคะว่า10ตอนเนี่ยมันก็จะเป็นมีทั้งเรื่องของฮวาฉุนหรันเลือกคู่ มีทั้งไปเฟิงซีนะคะที่จะต้องกลับไปชิงโจมีพี่ชายของไปเฟิงซีแทรกเข้ามาแล้วจากนั้นก็มีเรื่องราวของไปเฟิงซีกลายเป็นองค์หญิงเฟิงฉีอิ่นแล้วก็ประสบความสำเร็จขึ้นครองบัลลังก์เป็น อ๋องของชิงโจค่ะแล้วก็มีการทำสงครามกันนะคะจากนั้นก็มีการสมรู้ร่วมคิดกันระหว่างเรื่องของอี้อูหยวนถูกเปิดโปงขึ้นมานะคะจากนั้นก็พระเอกนางเอกเราแต่งงานกันค่ะจัดงานใหญ่โตเลยนะคะแล้วก็มีการสืบทอดของจักรวรรดิอื่นๆอีกซึ่งมันรวมกระจุกอยู่ใน10ตอนสุดท้ายค่ะเพื่อนๆสังเกตไหมคะ <laughs> มันมาจุกนะคะไอ้วรรคเนี่ยมันมาจุกอยู่ที่ช่วงของ10ตอนสุดท้ายนั่นเองมาแพ็คแพ็คแพ็คกันค่ะก็จริงๆแล้วครึ่งหลังของส่วนนี้สามารถที่จะทำให้มันแบบว่าเป็นอิสระต่อกันได้นะคะโดยการที่เขาแนะนำว่าน่าจะมี2ซีซั่นคือประเทศจีนบังคับให้จีนคอสตูมโบราณมีไม่เกิน40ตอนในการฉายแต่ละครั้งเพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งเป็นครึ่งๆนะคะเขาคิดกันว่าถ้าเกิดเรื่องนี้ไอ้เทียบท้าปฐพีนะมีสัก70ตอนโดยแบ่งเป็น35กับ35เนี่ยเรื่องนี้สามารถจบได้อย่างสวยงามนะคะนำพล็อตที่เป็นไฮไลท์จากนิยายต้นฉบับเก๋ๆมาได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเขามีการคำนวณกันด้วยนะคะว่าทั้งหมดแล้วตัวหนังสือของนิยายเรื่องนี้มันมีประมาณ 300,000 คำค่ะ เพราะฉะนั้น 300,000 คำใน 54 บทเนี่ยถ้าสามารถถ่ายทำได้ 70 ตอนก็สามารถจะออกมาเป็นผลงานที่สมบูรณ์แบบได้นะคะ และจากนั้นก็แบ่งออนไลน์ค่ะ เป็นตอนละ 35 ตอนละ 35 นั่นเองค่ะ แล้วทำไมมันต้องเร่งรีบล่ะ มันต้องเร่งรีบแน่นอน เพราะว่าดูแล้วบทละครนะคะ มันไม่รองรับอะไรเลยค่ะ เพราะว่างานต้นฉบับเนี่ยมันเต็มไปด้วยเนื้อหาก็จริง แต่ว่าบทละครน่ะเอาตัวละครมานิดเดียวนะคะ <laughs> เอาตัวละครมานิดเดียว เพราะฉะนั้นมันจะใส่อะไรลงไปได้ ตัวละครส่วนใหญ่นะคะ ถูกลบลงไปแล้วก็ทำให้ตัวละครที่โดดเด่นเนี่ยเหลือน้อยค่ะ เดิมทีแล้วนะคะหวงเฉาเนี่ยมีแม่ทัพถึง4นายเท่ๆทั้งนั้นเลย มีทั้งลมมีทั้งน้ำค้าง มีลมน้ำค้างแข็งหิมะแล้วก็ฝนนะคะ แต่ว่า มาไหมในละครนะคะ เราเห็นใครบ้างเห็นผู้หญิงหนึ่งนะคะ แล้วก็เห็นผู้ชายหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ เฉียคงนะคะ แล้วก็หงอี้นะคะ ซึ่งปกติแล้วเป็นน้องของหวงเฉาจริงๆต้องเป็นน้องชายนะคะ ไม่ใช่น้องสาว แต่ว่าในละครให้ใช้เป็นผู้หญิงเฉยเลย แล้วก็จริงๆแล้วเหยียนอิงโจควรจะมีชีวิตอยู่ในช่วงครึ่งหลังนะคะ แต่ก็ไม่อยู่แล้วค่ะ แล้วก็เสี่ยวซือกงมีพลังมากๆเลยนะคะ แต่ว่าพวกเขาอ่อนแอมากๆเลยในละครนะคะชีจิวซวงด้วยค่ะ คือคนที่อยู่กับหวงเฉาเป็นทีมที่แต่งตัวโคตรเท่เลยนะคะ แต่อ่อนแอทุกคน <laughs> โอ้ยในละครจัดหวงเฉามาไม่ค่อย คือทีมหวงเฉาไม่ค่อยแข็งแรงเลยแถมมีตัวโกงสุดๆอยู่ด้วยนะคะ จุดที่คนบ่นกันมากก็คือว่าทำไมต้องมาเขียนบทเพิ่มมากมายในยงโจด้วย เพราะว่าปกติแล้วนะคะ เฟิงหลานซีนี่เป็นตัวเต็งสุดๆของการเป็นทายาทอยู่แล้ว แล้วเขาก็ได้ขึ้นเป็นรัฐทายาทโดยที่ไม่ยากอะไรนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้มีพี่ชายคนโตอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็น้องคนที่3ก็ไม่ได้จะมาก่อเรื่องให้เขาได้รับความลำบากมากเหมือนในละครนะคะ เพราะว่าเฟิงหลานซีในนิยายเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะโหดค่ะ เป็นแบบเงียบๆโหดๆนะคะ <laughs> จัดการหมดค่ะ เขาแป๊บเดียวนะคะ ฆ่าเรียบค่ะ ดังนั้นนะคะ แม้ว่าในหนังสือนิยายต้นฉบับจะมีฉากที่เป็นไฮไลท์ แล้วก็มีชื่อเสียงน่าจดจำมากมายเลยเนี่ย แต่พอนำมาปรับเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ถูกตัดออกไปแบบนี้ในละครนะคะ ก็ช่างเป็นบทสรุปที่น่าเสียดายจริงๆเลยค่ะ ใครๆก็รุ้นว่าน่าจะทำสัก2ซีซั่นนะคะ นอกจากนี้คนที่มีบทบาทสำคัญอย่างจิวเว่ยนะคะ จิวเว่ยไม่มาค่ะ ซึ่งจิวเว่ยเนี่ยเป็นคนที่ช่วยให้พระเอกของพวกเราจากผมขาวๆกลายเป็นผมดำนะคะ ไม่มาน่ะคิดดูไม่มาค่ะทำไมตัดไปอันนี้เราก็ไม่ทราบนะคะต่อมาค่ะปัญหาทางเรื่อง budget นะคะเรื่องการเงินเพราะว่าเรื่องนี้ถ่ายทำยาวนานมากค่ะว่ากินเวลานานนะคะถึง4เดือนจริงๆทีนี้หากขยายซีรีส์ออกไปอีกนะคะวงจรของการที่ต้องมาผลิตเนี่ยมันก็จะถูกขยายออกไปอีกก็คือระยะเวลามันก็จะนานขึ้นซึ่งว่าก็เขาก็รับราคาไม่ไหวนะคะมันแพงเกินไปสำหรับทีมงานนั่นเองก็จากมุมมองแล้วนะคะของบทของตารางนักแสดงของรอบการถ่ายทำแล้วก็ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอที่จะสนับสนุนการถ่ายทำของเรื่องเทียบท้าปฐพีให้มันยาวขึ้นค่ะแต่จริงๆเรื่องที่แบ่งเป็น2ซีซั่นมาและประสบความสำเร็จก็มีอย่างน้อย2เรื่องแน่นอนนะคะเรื่องทาสปีศาจเนี่ยโอ้โหความแรงไม่แผ่วเลยค่ะทั้งส่วนที่1แล้วก็ส่วนที่2นะคะแล้วก็ฉาย on air เรียงต่อกันเลยก็ได้รับความนิยมสุดๆเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าอันนั้นทาสปีศาจเป็นของเจ้าภาพเป็นโยคุนะคะส่วนทางด้านไอฉีอี้ก็มีใช่ไหมคะเรื่องอะไรนะทุกชาติภพกระดูกงดงามนั่นนะคะก็มีทั้งภาคอดีตแล้วก็ภาคปัจจุบันนะคะขนาดภาคปัจจุบันไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยเก๋เท่าไหร่แต่ภาคอดีตสามารถที่จะดึงเอาภาคปัจจุบันให้มา popular ได้อะค่ะเพื่อนๆคิดดูนะคะจริงๆแล้วเทียบท้าปฐพีเนาะถ้ามีแบบ35 35เป็น70ตอนทั้งหมดพวกเราคงจะได้เต็มอิ่มมากกว่านี้จริงๆค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะที่หวานรวบรวมมาได้คือเรื่องที่มันเป็นสาระนะคะสาระจริงๆของการวิจารณ์ก็คืออยู่ที่ตรงนี้แหละอยู่ที่บทละครนะคะแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของ budget การถ่ายทำเท่านั้นแหละค่ะส่วนอย่างอื่นไม่มีการตำหนิเลยนะคะดารานักแสดงคือได้รับความชื่นชมว่ามีฝีมือแล้วก็ สวยหล่องานดีนะคะเหมือนเคารพกับผู้ชม <laughs> คือถ้าเกิดผลงานนะคะมันออกมาดีใช่ไหมคะดารานักแสดงพร้อมทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมก็เหมือนเขาให้เกียรติคนดูอย่างพวกเราด้วยนะคะก็ตบมือค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะถึงแม้ว่าบทละครจะทำให้รู้สึกผิดหวังไปบ้างแต่เพื่อนๆเรื่องนี้รอมานานมากเลยนะคะ15ปีค่ะนิยายก็คือจบมานานมากๆแล้วนะคะเรื่องนี้ไม่มีใครกล้าสร้างเพราะว่าตามนิยายแล้วมันสร้างยากจริงๆอ่ะเอาง่ายๆค่ะมันต้องใช้จินตนาการหลายอย่างนะคะแล้วก็แปลการเป็นกองทัพออกมาของแต่ละทัพซึ่งแต่ละทัพเนี่ยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะจริงๆเลยแล้วก็เวลาที่เราอ่านนิยายเนี่ยบรรยากาศมันจะไม่เหมือนกับเราดูละครหรอกเพื่อนๆลองดูได้นะคะอ่านนิยายจะรู้สึกว่าเครียดๆค่ะนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายเครียดนะคะ <laughs> แต่พอมาดูเป็นละครเราจะเห็นหยางหยางเห็นจ้าวลู่ซือถ่ายทอดมาอีกในมุมมองหนึ่งค่ะ ก็หวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆกับการดูซีรีส์นะคะ แล้วก็อย่างไรก็ตามเรื่องเทียบท้าปฐพีนะคะ เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่หวานก็ยังแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ควรที่จะได้ติดตามชมอยู่ ไม่ดูนี่ก็พูดกับคนอื่นไม่รู้เรื่องจริงนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะเทียบท้าปฐพีก็หวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็พบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ